แชมป์จัดไป Everybody แชมป์จัดไป
สวัสดีค่ะวิววีโก้นี่ค่ะเพื่อนๆคือรูปประวัติศาสตร์ของวิวค่ะที่เป็นทั้งนักกีฬาทีมชาตินางงามมิสไทยแลนด์เวิลด์และทูตไทควันโดโลกซึ่งถูกนำไปแสดงตามสถานที่สำคัญของโลกกีฬามาหลายปีแล้วค่ะและวันนี้ต้อนรับการกลับบ้านของเรานั่นเองค่ะที่พิพิธภัณฑ์แชมป์มิวดิโอซึ่งรูปนี้นะคะถ่ายทำโดยทีมแชมป์จัดไปของเราค่ะ หากใครต้องการรูปสวยๆ Presentation แบบโดนๆ เหมือนอย่างที่เราเนี่ยถูกเชิญไปช่วยแบรนด์ระดับโลกมามากมาย ไม่ว่างมากแต่จ้างได้นะคะ ช่วงนี้วิววีโก้มีช็อตเด็ด คู่รัก and คู่จ้ำทำโลกอึ้ง อ้าว คู่รักเนี่ยต่างบอล กระโดดเชือก เชือดทั้งโลกค่ะ โอ้โห เธอหวานเจี๊ยบ คู่รักฉลองครบรอบหนึ่งปีของโมเม ธนัชชาสุขสด อายุ ยี่สิบสาม ปี นักตบสาวสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ วอลเลย์บอลทีมชาติไทย กับฟลุก กิตติภาค วิชัยดิษฐ์ นักบอลดาวรุ่งพุ่งกระฉูดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ขอให้รักกันนานๆนะคะ ถ้ามีลูกเนี่ยจะให้เล่นกีฬาอะไรดีนะ มาอีกคู่ค่ะกระโดดเชือกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี มีนักกีฬาร่วมเข้าแข่งขันมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย จากทั่วโลกค่ะ คู่แฝดไทยจัดไป พีรยาและพีรัชยาพลับพลา คู่แฝดวัย สิบห้า ปีทั้งโลกเนี่ยอึ้งค่ะ เพราะโชว์ท่ายาก
Oh, wow.
คว้าแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ไปครองได้สำเร็จจ้า เอาง่ายๆนะคะที่น้องชนะเนี่ยคือถ้าเขาเนี่ยยากจริงๆฝรั่งเนี่ยเห็นแล้วโอ้ my god อึ้งกันไปเลยทีเดียวอ่ะสรุปเหรียญนะคะ หนึ่งค่ะไทยได้เหรียญทองจากแชมป์โลกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเก้า คว้าเหรียญทองไชน่าโอเพ่นที่จีนได้ค่ะและปีที่แล้วจัดไปคว้าชัยเหรียญทองไทยแลนด์โอเพ่นค่ะนอกจากคู่แฝดในศึกกระโดดเชือกชิงแชมป์โลกครั้งนี้แล้วเนี่ยเรายังได้หนึ่งเหรียญเงินจากเด็กหญิงพรกระมลเอียดประดิษฐ์และเด็กชายวรเวทโลเกตและหนึ่งเหรียญทองแดงจากรุ่นหญิงล้วนจากคู่แฝดแล้วก็น้องพรกมลเอียดประดิษฐ์ค่ะอัปปรบมือ
จัดไป
วงการบอลในอนาคตอาจจะดูมืด หันมาให้ความสำคัญกับกีฬาของที่เราแบบเก่งๆบ้างนะคะ เพราะทุกวันนี้นะฟุตบอลบอกเลยว่าสังคมให้ความสำคัญเกินไป ส่วนกีฬาที่เราเก่งเนี่ยสมควรได้รับความสนใจกลับไม่ค่อยมีคนใส่ใจ ช่วยกันจัดไป พรุ่งนี้เจอกันใหม่ที่ YouTube ช่องแชมป์จัดไป คืนนี้ Good Night และพฤหัสหน้ามาเจอกัน ห้าทุ่มสี่สิบห้า รายการแชมป์จัดไปนะคะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ